กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากจังหวัดเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทยในฐานะ ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานครับกับผมขอ อนุญาต ที่จะอ่านญัตติเปิดอภิปรายทั่วไปไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สอง นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุข สาม นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สี่ นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ห้า นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หก นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยมี พฤติกรรมพิธีการและเรื่องที่จะอภิปรายดังต่อไปนี้ นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นบุคคลที่ไร้ภูมิปัญญาและไร้ความสามารถในการบริหารงาน ทำให้การบริหารงานด้านการเกษตรล้มเหลวทั้งระบบ มีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่ จงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตาม มาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต เข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในการเสียเสียในการเรียกรับผลประโยชน์จากโครงการของหน่วยงานที่ตนกำกับดูแล สร้างความเสียหายแก่รัฐจำนวนมาก ไม่ปฏิบัติตามและ บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ไม่ปกป้องรักษาสาธารณสมบัติของแผ่นดิน จงใจ เบียดเบียนเอาทรัพยากร ของชาติไปให้พวกพ้องของตน ปล่อยปละละเลยให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคในสัตว์ ทั้งวัวและสุกร จนส่งผลเสียหายแก่เกษตรกรจำนวนมาก ขณะที่มาตรการชดเชยเยียวยาแก่เกษตรกรไม่ทั่วถึงและเพียงพอ หากปล่อยให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อน บริหารราชการแผ่นดินต่อไป จะเกิดความเสียหายแก่รัฐและเกษตรกรไม่หยุดยั้ง